วันนี้พวกเราชาวแก๊งโฮมสคูลมาบุกชะอำเที่ยว1000Sook ฟาร์ม ที่นี่ตกแต่งสไตล์ American English Country เหมาะกับการถ่ายรูปเช็คอิน เป็นฟาร์มที่เลี้ยงสัตว์ไว้หลายชนิด เป็นศูนย์รวมของฝากราคาย่อมเยา และมีร้านอาหารอร่อย มาถึงก็เจอน้องแกะ พาเด็กๆแวะให้อาหารน้องๆกันค่ะ เดินมาอีกนิดก็เจอน้องม้าแคระที่ยืนรอพี่ๆมาป้อนอาหารจ้า ส่วนใครชอบน้องกระต่าย ห้ามพลาดโซนนี้เลย บ้านน้องกระต่ายน่ารักสุดๆ น้องๆแต่ละตัวอ้วนปุ๊ก เป็นมิตรมากๆ เด็กๆอยู่โซนนี้พักใหญ่เลยค่ะ ให้อาหารน้องๆกันเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาเล่นเกมกันดีกว่า ที่นี่นะคะเขามีเกมให้เลือกเล่นหลายอย่าง ทั้งยิงปืน ยิงธนู ปาลูกดอก ปากระป๋อง เด็กๆสนุกกันใหญ่เลยค่ะ
โอ โอเค โอ้โห แล้ว อุ้ย สี่
นอกจากให้อาหารสัตว์ เล่นเกม ที่นี่เขาก็ยังมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ ถูกใจทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยค่ะ มาโซนของฝากกันบ้าง โซนนี้สินค้าเยอะมาก ทั้ง gift shop ตุ๊กตา เสื้อผ้า กระเป๋า ขนม ผักผลไม้ ของใช้ต่างๆละลานตาไปหมด ที่สำคัญราคาน่ารักสุดๆ ทั้งเที่ยวทั้งช็อปกันจนหนำใจ ก็ได้เวลาเติมพลังกันแล้วค่ะ ใน1000sook เขามีร้านอาหารที่อยากแนะนำใครมาต้องแวะชิมให้ได้นะ อาหารเขามีหลากหลายแล้วก็อร่อยด้วย มาเที่ยวโซนเพชรบุรี ชะอำ หัวหิน อย่าลืมแวะ1000Sook Farm กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ